ถ้าพูดถึง คอนเทนต์ของทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นี่ต้องยกความดีให้ท่าน
คือก็ต้องก็ต้อง พูดพูดพูดแทนมันจะมันจะได้ไม่ detail ทั้งหมดนะครับ ขอเชิญคุณสถาพรครับ
เชิญครับผมและขอเรียนเชิญนักแสดงนะฮะจากซีรีส์สองเรื่องฮะกันอรรถพันธ์ณนนท์กรภัทรและน้ำตาลทิพย์นารี ดูแลดีมาก ครับผมพี่ถาครับอยากให้เล่าถึงซีรีส์ทั้งสองเรื่องให้ฟังอย่างคร่าวๆนะครับผม
ทั้งสองเรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับ ยู เอ็ม จี นะครับรักแรกหายไปได้ใครมาไว้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็คือมันเป็นแนวโรแมนติกไซไฟ
อืม
นะครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องรักที่มาพร้อมกับเรื่องลึกลับ
อืม
นะครับซึ่งก็อาจเนี่ย น้องณนนท์เนี่ยครับพระเอกของเรื่องนี้เขาก็ มีรักแรกนะครับผู้หญิงที่เป็นรักแรกของเขาเนี่ยก็
อืม
หายไปเป็นสิบปีปรากฏว่าอยู่ดีๆ จู่ๆก็กลับมา
อ๋อ
โดยกลายเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งแปลกๆนะครับ
ตกลงตกลงเป็นมนุษย์ต่างดาว
ตกลงต้องดูครับพี่
อ่า
เพราะว่าไม่งั้นมันจะ spoil หมดเลย
แค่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 ถามยังไม่ยอมตอบ
นะครับ แต่แต่มัน
แล้วผมจะบอกได้ไงถูกไหม
แต่มันคือเป็นความเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับต่างดาวเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องดูกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นความท้าทายอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็พอพอ
อ๋อ
น้องณนนท์เนี่ยกับเพื่อนๆซึ่งรวมทั้งน้องน้ำตาลด้วยนะครับน้องน้ำตาลนี่เหมาสองเรื่องเลย ก็ก็ช่วยกันค้นหาไขปริศนาความจริงตรงนั้นต้องไปดูกันครับ
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเหรอครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ Midnight Museum พิพิธภัณฑ์รัตติกาลนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวแฟนตาซีซึ่งปกติ GMMTV ไม่ค่อยได้ทำแนวนี้เท่าไหร่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ค่อนข้างมากนะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์แปลกๆครับ นะฮะแปลกตั้งแต่เวลาเปิดปิดพิพิธภัณฑ์
อืม
พิพิธภัณฑ์นี้จะเปิดให้คนเข้าหลังพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้น
โอ
นี่ไง
นะครับแปลกแปลกไปถึงเจ้าของนะก็คือต่อธนภพนะครับ
้
ค่ะ
ดันไปชวนบาริสต้าตกงาน
อ่า
คือน้องกันเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
มาทำงานที่พิพิธภัณฑ์ซึ่งพอมาถึงน้องกันก็มาปลุกอาถรรพ์
อ่า
ให้สิ่งของในนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
อ่า
แล้ว ก็จะต้องตามล่าหาความจริงในทุกๆสิ่งของที่กลับมามีชีวิต
โอ้
อ่าอ่าอ่าเบื้องหลังของสิ่งของแต่ละชิ้น
ทุกทุกอย่างว่ามันมีที่มายังไง
โอ้
อ่า
อ่
เมื่อกี้ที่เขา
อ่า
านะครับ
แตะแตะไงในตัวอย่างอ่ะ
อ
นั่นแหละครับนะฮะ
มันมีแตะแตะ
ืม
มีที่มา
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องไปดูครับเรื่องนี้ทุ่มทุนค่อนข้างมากนะครับ ซี จี แบบ
เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกได้ยินเสียงเสียงใครคุ้นๆ
มหัศจรรย์ครับ
อ่า
แน่
พี่ต่อครับ
ต่อธนภพนั่นเอง
เมื่อกี้ได้ยินนะพี่เตอร์ได้ยินนะได้ยินนะหลังเวทีได้ยินนะเออ
กรี๊ดอยู่ในลำคออ่ะนักแสดงดีกว่า หลังจากที่ได้ทำงานไปแล้วความสนุกแล้วก็ความน่าสนใจที่อยากจะบอกแฟนๆคืออะไรคะแม่นนท์คะ
ครับเออเรื่องของผมก็อย่างที่พี่ถาบอกครับว่าก็เป็นเรียกว่าแนวใหม่ที่
อืม
GMMTV ไม่เคยทำก็คือเป็นแนวไซไฟครับผมก็เลยเอ่ออะไรหลาย ๆ อย่างมันก็ค่อนข้างค่อนข้างยาก ก็ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เราจะถ่ายแต่ในโรงเรียนในเมือง เรื่องนี้เราไซไฟเราเข้าป่า
อ๋ออ๋อ
ครับผมแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เอ่อมันต้องเอ่อพึ่งเทคนิคหลาย ๆ อย่างครับผมก็สนุกดีครับ
ค่ะ
อ๋ออ๋อเราเนี่ยรอรักแรกที่หายไป
ครับ
หนูรออะไรในเรื่องนี้
หนูก็รอให้เขาหันมามองหนูเหมือนกันค่ะ
อ๋
เย
แต่ว่าจริ
้
อ
งๆเราก็ช่วยกันตามหาปริศนาเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ ก็เหมือนแบบจริงๆมันเป็นแก๊งเพื่อนห้าคนอย่างที่ trailer ได้นำเสนอไปอะก็ค่อนข้างแปลกใหม่ แต่ว่าทาง production ทีมงานก็ได้ทำการเวิร์กช็อปอย่างเยอะมากๆ แล้วยากทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าเลยค่ะ
อืมอืมแล้ว Midnight Museum ล่ะ
ครับ
ครับผมรับบทเป็นอะไรเป็นบาริสต้า
กันเป็นโดมใช่ครับกำลังตกงานพอดีแล้วก็พี่ต่อได้มาชวนเข้าไปทำงานที่พิพิธภัณฑ์
อืม อืม
แล้วเราก็ไปเจอเรื่องต่างๆที่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เจออะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ลึกลับและแต่ละอันก็มีแบบว่าถ้าใครได้ดูก็จะมันว้าวตลอดเลยครับ
อ่า อ่า
ค่ะ
ใช่
อ่าอ่าเรื่องนี้รอให้เขาหันมามอง Midnight Museum เราเรามาเป็นอะไรเรามาเป็นอะไรเราเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งใน museum ด้วยไหมหรือว่ายังไงจริงเหรอ
ใช่ค่ะเราก็คือเหมือนเป็นหนึ่งในสิ่งของที่เหมือนกับว่าอยู่ๆก็มีชีวิตขึ้นมาจริงๆในเรื่องน้ำตาลรับบทเป็นจูนซึ่งไม่ใช่คนซึ่งก็ท้าทายตัวเองอีกในในเรื่องนี้ค่ะแต่ก็มันเหมือนเป็นตัวช่วยของพี่กันกับพี่ต่อค่ะ
เฮ้ย อ่าพี่การพี่การได้ทำงานกับพี่ต่อเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ
ครับพี่เขาเป็นคนเก่งมากเพราะว่าเราไม่เคยร่วมงานกันเลยอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่าคือ
ค่ะ
ละเอียด
ละเอียดมาก
มาก
ใช่แล้วได้เจอคนเก่งๆเราก็ดีใจครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ปลุกพลังในการแสดงของเราขึ้นมา
ใช่
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่
โอ้ติดตามกันได้เร็วๆนี้ทั้งสองเรื่องนะฮะทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะฮะขอเสียงปรบมือให้นักแสดงจากทั้งสองเรื่องรวมทั้งพี่ดาด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครยังอยู่ใครยังอยู่ยัง
พี่ดา
พี่ถายัง
ไม่ไป
ยังอยู่กับเราเหรอฮะ
ไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปขอบคุณน้องๆ
ไม่ไป
อ๋อยังมียังมีคอนเสิร์ตยี่สิบห้าอีกนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ผม อืม
สาเหตุที่ยังไม่ให้พี่ถาไปคืออะไรคะ
และจุดที่ฉันยืนอยู่ตอนนี้ไม่ได้มาง่ายได้เจออะไรมาคิดในทุกลมหายใจที่ผ่านฉันก็ยังก้าวไป You know the alpha เรายังจะ alpha ข้าได้ก็ข้าเราจะล่าไม่มีวัน Alpha
น้องๆจาก ProjectAlpha โอ้สวัสดีครับแต่ละคนครับเชิญครับโอ้โหใส่กันเต็มเต็มที่เต็มที่ทุกลีลา
โอ้โห ถามว่า ถามว่าเต็มขนาดไหนฟังจากเสียงหายใจของน้องๆนะคะ
ฮืดฮืดอ้าวครับชิ้นส่วนอันบ้านออกแล้วครับผมของใครไม่รู้นะฮะเออโอ้โหเอาให้น้องน้องๆแต่ละคนแนะนำตัวหน่อยนะฮะ
แนะนำตัวแนะนำตัวกันครับอ่า
สวัสดีครับมิวสิกครับ สวัสดีครับอังเปาครับ สวัสดีครับคีนครับ
สวัสดีครับทาบนะครับ สวัสดีครับฟลุ๊คครับ
สวัสดีครับเลโก้ครับ สวัสดีครับวิลเลียมครับ สวัสดีครับนัทครับ ครับนิกกี้ครับ สวัสดีครับพงษ์ครับ สวัสดีครับเต้ยครับ สวัสดีครับแชมป์ครับ
สวัสดีครับบอยครับ
เฮ้ย โอ้โห
ได้
โอ้ได้ได้อันนี้
มันต้องไงมันต้องไง
มันมันมาแล้วใช่ไหมฮะมันมา
มันมาถึงแล้วมันต้อง
ค่ะ
โอ้จากนี้จากนี้ตอนนี้ถือว่ามาถึงครึ่งทางแล้วจากนี้ต่อไปเราจะได้เจออะไรจากโปรเจกต์อัลฟานี้
ครับ
อีกครับ
ก็น้องๆทุกคนนะครับก็จะ ต้องผ่านด่าน นะครับไปจนถึงสุดท้ายนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะมีอัลฟาสี่คนนะครับ ที่จะเหลือรอดอยู่นะน้องๆเบต้าที่เหลือนะครับก็จริงๆก็อาจจะมีโอกาสได้ทำงานนะครับ
ค่ะ
เพราะเราก็เราก็ยังดูคนที่โดดเด่นได้อีกเหมือนกัน
อ่าผลงานที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปอยู่ในตำแหน่งอัลฟาแต่ว่าก็ถูกจับตามองจากผู้บริหารอยู่
นะครับ ใช่ครับ
อ่าแต่เราต้องรอลุ้นนะว่าใครจะได้เป็นอัลฟา
ครับผมติดตามกันได้นะฮะกับรายการนี้นะครับทุกวันอาทิตย์นะฮะสองทุ่มครึ่งทางช่อง
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าฮะวันนี้ขอบคุณคุณบอยพี่ถาและน้องๆทั้งหมดด้วยครับขอบคุณครั
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ ว้าว
โอ้
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องติดตามให้ดีให้กำลังใจกับ
ค่ะ
เส้นทางการเดินสู่วงการบันเทิงของเรา